ความใส่ใจในด้านสอนศิลปะของผมนะครับก็คือ เดิมทีเดียวเนี่ยผมเน้นด้านทักษะ คือเด็กต้องวาดรูปได้รูปสวย มันทีนี้ปัญหามันก็เกิด มันก็เกิดกับเด็กซ้ำๆเด็กที่วาดรูปได้เก่งเขาก็จะเก่งอยู่อย่างนั้นแต่เด็กที่ไม่ได้ก็จะเบื่อ เกิดการเบื่อหน่ายผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการว่าทำอย่างไรจะให้เด็กทุกคนสร้างจินตนาการได้พร้อมๆกัน ก็เลยปรับวิธีการสอนมาใช้ในในลักษณะสี่จุดเน้นเข้าไป
ใน สี่ จุดเน้น จุดเน้นที่ หนึ่ง ก็คือกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หรือเราเรียก five steps นะคะ ก็หมายความว่าขั้นตอนดังต่อไปนี้ ซึ่งมันเป็นแนวการสอนค่ะ เป็นแนวการสอนที่อยู่บนฐานสำคัญของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ขั้นที่หนึ่งคือขั้นระบุคำถามนะคะ ก็ประกอบด้วยตั้งคำถามแล้วก็คาดคะเนคำตอบ แล้วก็ขั้นที่สองเป็นขั้นแสวงหาสารสนเทศก็คือวางแผนเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ขั้นที่สามเป็นขั้นสร้างองค์ความรู้หรือสร้างความรู้ เป็นขั้นที่นำผลของการวิเคราะห์มาสื่อความหมายแล้วก็ทำการแปลความหมายแล้วก็สรุปผลหรือคำว่าสร้างความรู้หรือสร้างคำอธิบายนั่นเอง แล้วก็ขั้นที่สี่นะคะเป็นขั้นสื่อสารเด็กนำเอาความรู้นำมาทำการนำเสนอนะคะ แล้วก็ขั้นที่ห้าสุดท้ายก็เป็นขั้นตอบแทนสังคมอันเป็นขั้นประยุกต์ หรือการนำความรู้ไปใช้แล้วก็ได้ชิ้นงานได้ภาระงานที่เราจะใช้ในการตอบแทนสังคม Five Step เนี่ยจะเป็นกระบวนการไปเสริมสร้างตัวแรกคือ literacy จุดเน้นที่สองนะคะ คือเราเรียกว่าการรู้หนังสือก็คืออ่านออกเขียนได้นั่นเอง แล้วก็จุดเน้นตัวที่สามก็คือในเรื่องของการรู้เรื่องจำนวนเราเรียกว่า numeracy ก็คือชั่งตวงวัดการวิเคราะห์การใช้ สถิติและความน่าจะเป็นนะคะ แล้วก็ตามมาก็คือตัวที่สามจุดเน้นที่เรียกว่า reasoning ability คือความสามารถในการใช้เหตุผลหรือการให้เหตุผลนั่นเองนะคะ อุปนัยนิรนัยคาดคะเนคำตอบอะไรนี้เป็นต้นนะคะ
สี่จุดเน้นเนี่ยจริงๆอ่ะในในความเป็นครูของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะครับแต่เพียงเราไม่ได้จัดระบบระเบียบในการที่นับจะนำมันมาใช้ นะครับพอได้ร่วมเข้าร่วมโครงการกับสพทนะครับกับทางจุฬาลงกรณ์นะครับก็เกิดประเด็นความคิดต่างๆเกิดขึ้นเช่นอย่าง ผมไม่เคยคิดว่าในวิชาศิลปะผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลข เกิดขึ้น มันก็มี นะครับผมไม่เคยคิดว่าวิชาอย่างศิลปะของผมจะต้องมีการอ่านการพูดการ คิดวิเคราะห์อะไร มากมายเพียงเด็กวาดรูปได้ก็โอเคแล้วแต่พอเรามีกระบวนการมีสี่จุดเน้นเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยนไปครับผมเปลี่ยนการสอน เด็กต้อง ตั้งปัญหาต้องมีปัญหาเกิดขึ้นต้องเอ๊ะ เด็กต้องไปหาคำตอบ อ้อขึ้นมา พออ๋อเขาก็ลงมือปฏิบัติได้เข้าใจ สวัสดีครับนักเรียนโหวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศเหมาะกับการเรียนวันนี้มากนะครับบรรยากาศชุ่มฉ่ำเหมือนเรากำลังจะเรียนเรื่องสี น้ำเลยนะครับตามที่ชั่วโมงที่แล้วนะครับเราเจอกันไปครั้งครูให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ สีน้ำนะครับว่ามีการระบายอย่างไรบ้างนะครับคิดว่าวันนี้นักเรียนทุกคนศึกษามาเต็มที่นะครับเดี๋ยวเก็บคำถามไว้ก่อน นะเดี๋ยวเอาคำถามจากครูสิบข้อในกลุ่มเดี๋ยวช่วยกันทำเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละ สี่คนก็สี่สมอง นะลองปั่นๆรวมๆกันดู การเริ่มชั้นเรียนของผมนะครับก็คือในในรายวิชาของผมเนี่ยผมจะเริ่มจากการหาเหตุและผลของเขาก่อนนะครับก็คือให้เขาไปศึกษา อย่าง เราสอนสีน้ำเนี่ยก็ให้เขาไปศึกษากระบวนการสีน้ำว่ามีเทคนิควิธีการอะไรบ้าง จริงๆถ้าเป็นการอ่านเฉยๆเนี่ยมันก็จะ เข้าใจขั้นต้นก่อนแต่เขายังไม่รู้หรอกว่าเทคนิควิธีการจริงๆสีน้ำเวลาระบายจริงๆจะจะทำได้อย่างไร นะครับเด็กก็จะมาตั้งปัญหาการตั้งปัญหาของเด็กก็คือตั้งไว้ในใจของเขาก่อนเสร็จแล้วพอมาถึงชั่วโมง ผมก็จะให้ทำแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดนั้นก็แบบฝึกหัดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องง่ายๆมีเด็กนักเรียนบางกลุ่มบางคนที่ยังเอาข้อมูลจากในหนังสือ ในนิตยสารที่เขาหาข้อมูลมานะครับมาดูมาตั้งคำถามของเขามันจะเป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไป จากบรรยากาศเดิม ของศิลปะเนี่ยก็คือวาดรูปตามผม แต่ตอนนี้เด็กมีปัญหาก็คือเขาจะใช้วิธีการตั้งคำถามเกิดขึ้นหลังจากนั้นพอทำแบบฝึกหัดเสร็จก็จะยังไม่เฉลยโดยโดยโดยทันทีงานนี้ สีอะไรครับ มีตอบอย่างอื่นไหม ไม่มีเนาะอ่ะทีนี้นักเรียนลองดูภาพนะครับดูภาพทั้งสองภาพอะดูให้เกิด คำถามเกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ ผมเชื่อว่าการตั้งคำถามนะครับการตั้งคำถามจากจากงานเนี่ยมันจะทำนำไปสู่ซึ่งเป้าหมายเหมือนเหมือนเราตั้งเป้าหมายอนาคตอะครับ ว่าเราเราอยากเป็นครูเราต้องเรียนอะไรเราอยากเป็นหมอเราต้องศึกษาอะไรเราอยากวาดภาพนี้เราก็ต้องตั้งปัญหาว่าเอ้ยจะทำยังไงถึงจะเป็นวาดภาพได้
อาจารย์ครับแล้วใช้เทคนิคอะไรในการทำใบไม้เหรอครับ
ถ้าจะเริ่มทำสีน้ำต้องเริ่มตั้งแต่ตรงไหนคะ มันทำยังไงให้มันเป็นทิวๆลงอย่างนั้นนะคะ ตรงน้ำอะค่ะ
อย่างนี้ครับ งานชิ้นนี้เป็นภาพเกี่ยวกับทิวทัศน์ลองคำนึงดูเองดิว่าน่าจะเป็นใช้เทคนิคสีอะไร เอาใครว่าสีน้ำมั่ง เอาเอา เอาแล้วนะเอามีมีต้นเอาใครว่าสีโปสเตอร์ ใครว่าสีน้ำครับ ครูอยากถามเหตุผลคนสีโปสเตอร์ก่อน ว่าไงครับ มันทึบ
มันไม่เห็นสีที่ระบายข้างหลังที่ข้างหน้ามันระบายทับไว้ครับ
อ่านี่คือเหตุผลของสีโปสเตอร์นะครับต่อไปสีน้ำใครว่าสีน้ำ อ่า รับผิดชอบคำถามความเห็นตัวเองด้วย เพราะอะไรครับ เพราะอะไร
ตรงนั้นน่ะมันจาง
เออตรงนี้มันจาง นะ กระบวนการสร้างองค์ความรู้ในในวิชาศิลปะของผมนะครับผมใช้วิธีการผมเปิดกว้างกับจินตนาการเด็กสังเกตได้ว่าเวลาเด็กทำงานเด็กจะมีกระบวนการคิดที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนในการสร้างองค์ความรู้ของเด็ก ถ้าเราดูจากงานบางคนอาจจะขึ้นจากเปียกบนเปียกเสร็จเรียบร้อย สร้างเทคนิคพื้น background ก่อนเลยแต่บางคนก็เขียนจากรูปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยสร้าง background หรือบางคนไม่มีรูปไม่มีพื้นสร้างจากเทคนิควิธีการไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่กระบวนการที่เขาจะสร้างขึ้นมา
กำลังจะวาดแตงบัวครับ มันองค์ประกอบมันเยอะ แล้วก็วาดได้หลายแบบหลายดอกครับ ที่ผมอยากวาดรูปนี้เพราะว่าในหนังสือวรรณคดีหรือสารคดีต่างๆที่ผมได้ดูมาเนี่ยมันมีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยเลยอยากหัดวาดให้ได้แบบนั้นบ้าง
การเขียนจะให้มัน วิ่งไหล ได้รวดเร็ว เราต้องเอียงกระดานประมาณเท่าไหร่ สิบห้าองศานะครับตามที่เราศึกษามาแต่ถ้าเราต้องการให้มันมันวิ่งไวๆล่ะ กี่องศาดี บางคนบอกผมแปดสิบห้า เก้าสิบอันนี้ประมาณเอานะครับนักเรียนไม่ต้องไปวัดอุ๊ย เออประมาณเอานะไม่ใช่ไปวัดปุ๊บโอ้โหเกินไปเลยเนี่ยครูบอกแปดสิบห้ามันแปดสิบหกไปนิดนึงได้ไหมครับ สัดส่วนของการวางภาพทิวทัศน์เป็นสูตรเลยนะ เราจะกำหนดกระดาษเป็นสามส่วน ฟ้า มาพื้นมาใกล้แบ่งเป็นสามส่วนนี้แล้วจะเขียนได้ง่ายเวลาเขียนภาพทิวทัศน์นะครับเผื่อใครมีแบบภาพทิวทัศน์แต่ถ้าใครเขียนงานงานแนวแอบสแต็กงานแนวนามธรรมในใจฉันคนเดียวเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าท่านจะต้องแบ่งขนาดไหนในวิชาของผมเนี่ยมันต้องมีการ อย่างสี่จุดเน้นเนี่ยมันต้องมีการสอดแทรกอย่างเรื่องคิดคำนวณอย่างตัวเลขเข้าไปนะครับเดิมทีก็ไม่คิดว่าศิลปะมันจะต้องมีได้ นะครับแต่พอพอมาเข้าเรียนรู้กับลักษณะการจัดรูปแบบการสอนแบบนี้ก็เข้าใจว่ามันอยู่ในผลงานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการอย่างเช่นตอนที่เด็กเอียงกระดานสร้างผลงานประมาณ สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาแปดสิบห้าองศาหรือเขาหมุนไปมาก็แล้วแต่นะครับหรือการแบ่งสัดส่วนของภาพ นะครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นคณิต นะครับหรือการลงน้ำหนักของภาพหรือการวางจัดวางน้ำหนักของภาพลงไปเช่นวันนะร้อนวันนะเย็นของสีสีภาพที่เหมาะสมก็อยู่ประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ ประมาณนี้เด็กก็จะจัดการลงไปโดยโดยกระบวนการของเขาได้ เมื่อกี้หนูถามครูว่าเอาถ้าถ้าหนูจะทำมิติห่างออกไปเช่นเราอาจจะมองมิติอย่างนี้ ใบบัวครูถามว่าใบบัวกับดอกบัวอันไหนอยู่หน้า อันไหนน่าจะเข้มกว่ากัน อ่านี่ถ้าเราสร้างมิติมันก็จะอันนี้หนึ่งสองอันนี้อันนี้สามเป็นมิติที่แล้วเราเอาเอา step การจัดวางสามระยะมาใช้ได้เลยของเราในภาพเรา
หนูก็พยายามจะจัดสัดส่วนให้เข้ากันนะคะ
เส้นระดับสายตาพื้นน้ำกับพื้นฟ้าเจอกัน
อันไหนอยู่หน้าก็น่าจะเป็นเข้มอันไหนอยู่
นะ เสร็จแล้วเวลาหนูปุ๊บ เวลาหนูทำหนูต้องทำ
ที่สองก็น่าจะ จางลงไปที่สามก็น่าจะจางลงไปอีก
มันจะได้ไม่มัน เราทำตรงนี้เสร็จแล้วทำไง
ก็น่าจะออกมาดีค่ะ
วันนี้เราจะมีเรื่องกลวิธีเข้าไปด้วยการสร้างเทคนิคการสร้างพื้นผิวของมัน texture เนี่ยนะครับวันนี้ครูเตรียมแอลกอฮอล์มา ไม่ได้หมายความว่าเธอเขียนปุ๊บหัวเธอแตกกันหมดเลยขาหลุดเลยเป็นผาดแผลหมดเลยโดนพู่กันกัด นะคงไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้มันจะสร้างเทคนิคอะไรเดี๋ยวเราเอาไปลอง นะครับก็คงเอาไปหยดไปหยอดไปทำอะไรกับมันดูมันก็เกิด texture บางอย่างเกิดขึ้นอันนี้เป็นเอ่อ เกลือวันนี้ใครบอกไม่เค็มนะ นะอันนี้เราเอาไปใส่ในงานอย่างเดียวนักเรียนครับ เกลือเนี่ยมันจะทำอะไรทำปฏิกิริยาอะไรกับพื้นขณะใส่พื้นต้องยัง ยังเปียกๆหมาดๆอยู่นะพอมันแห้งแล้วใส่เข้าไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอ่ะเดี๋ยวลงมือทำงานได้เลย ตัวนี้เขากำลังจะสร้าง texture บนพื้นผิวของภาพให้มันเกิดเป็นร่องรอยเกิดขึ้น อ่าลองสลัดดูปั๊บฮะฮะ เห็นไหมมันทำงานแล้ว ฮะ อ่า อ่า ฮะ ฮะ นะครับแต่ละกลุ่มถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บอุปกรณ์ล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะมาถูกน้ำถูกอะไรหกใส่ภาพที่สวยๆของเรียนเนี่ยนะครับงานชิ้นเดียวในโลกจะสูญไปนะครับ หลังจากนั้นตั้งชื่อภาพ ให้เรียบร้อยคัดสรรงานในกลุ่ม เอากลุ่มตัวเองพอนะครับเลือกชิ้นงานที่สุดยอดในกลุ่มตัวเองนะครับคนที่ถูกคัดเลือกพร้อมมา present กับชิ้นงาน เมื่อนักเรียนปฏิบัติผลงานจน เรียบร้อยเสร็จสิ้นกระบวนการของเขาแล้วนะครับทุกคนในกลุ่ม นะครับก็จะร่วมกันพิจารณาผลงาน นะครับถ้าเราไม่ใช้ทุกคนในกลุ่มเราก็อาจใช้ภาพทั้งหมดของทั้งห้อง วางแล้วให้เด็กทุกคนช่วยกันตัดสินแต่แบบนั้นมันมันจะดูวุ่นวายผมก็เลยใช้วิธีกระบวนการกลุ่มก่อนคือแยกให้มันเหลือน้อยลง ในกลุ่มเขาก็จะตัดสินผลงานกันเองโดยปรึกษากันว่าของใครดีของใครเด่นตามความชอบของเขากระบวนการตัดสินผลงานศิลปะเนี่ยจริงๆมีกระบวนการหลายอย่างไม่ว่าจะด้านสีด้านเทคนิควิธีการด้านองค์ประกอบด้านความหมาย นะครับแต่เด็กอันดับแรกเนี่ยเด็กบางคนก็มักจะพูดว่าตัวเองตัดสินเพราะชอบแต่ถ้าเราให้ข้อมูลจากตรงนี้ไปบ่อยๆครั้งเด็กจะเป็นคนตัดสินมีเหตุและผลเกิดขึ้นอีกครั้งเลือกชิ้นนี้เพราะว่าอะไร
มันเพราะว่ามันมีความเข้มแล้วก็มีความแตกต่างมาก แล้วมีน้ำหนักแสง ค่ะ
อ่า
เล่นสีได้สวยครับ
เพราะว่าเขามีการเล่นพวกเกลือพวกอะไรพวกนี้
ขอบคุณครับที่เลือกผม
ขอบคุณค่ะนี้ค่ะ
คือรูปมันดูสวยค่ะ เรื่องการเงา เป็นเงาสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะดูสวย แล้วรอบๆนี่มันคือกลมกลืนแล้วเล่นสีได้สวยมากเลยค่ะ
ในลักษณะของการสอนแบบสี่จุดเน้นเนี่ยการใช้เหตุผลเนี่ยในวิชาศิลปะนี่มีแน่นอนเหตุผลแรกก็คือเหตุผลที่เขาเลือกก่อนเลือกว่าเขาจะใช้กลวิธีอะไรในการสร้างภาพ สองเลือกในสิ่งประทับใจว่าเขาจะนำเสนอรูปภาพอะไร สามก็คือเลือกผลงานของเขาหรือของเพื่อนเพราะว่าอะไรเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกการจัดวางเทคนิคสี อะไรต่างๆกระทั่งเหตุและผลในการยอมรับในผลงานของเพื่อนเขาเองด้วยว่าดีกว่าหรือด้อยกว่าอย่างไร
ครับก็ภาพนี้ชื่อว่า Sweetie Rose แปลว่ากุหลาบแสนสวย ที่วาดภาพนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ชอบดอกกุหลาบมานานแล้ว วาดดอกกุหลาบดอกนี้ดอกใหญ่เป็นประธาน ดอกนี้เป็นที่ทำเป็นประธานนี่ก็ทำให้มันเป็นจุดเด่น ที่มันเป็นอย่างนี้ก็ใช้เกลือโรย
ค่ะเหตุผลที่วาดรูปนี้นะคะ เพราะว่า ได้ไปทะเลครั้งแรกก็ประทับใจในความสวยงามของมันค่ะ ก็เทคนิคที่วาดนะคะ ก็ใช้แอลกอฮอล์ค่ะ
นะครับหนูแบ่งภาพเป็นยังไง
ก็ท้องฟ้าแล้วก็น้ำแล้วก็ดินค่ะ
เป็นกี่ส่วน
ถ้าแบ่งเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี
ค่ะ
หมายถึงสี อ่ะนักเรียนฟังนะครับ วิธีการทำงานแบบนี้นะครับภาพ แบบทิวทัศน์ภาพทิวทัศน์นักเรียนควรจะแบ่งภาพออกเป็นสาม สาม สามระยะสามส่วน นะครับสามส่วนหมายความว่า อาจจะกินเนื้อที่ของท้องฟ้าเนี่ยเยอะลงมาส่วนพื้นที่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ของต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็แล้วแต่ภาพเราจะได้ได้ดูน่าน่าสนใจขึ้นนะครับอย่างเพื่อนเนี่ยก็แบ่งฟ้าแบ่งน้ำแบ่งพื้นออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันเลยนะครับโอเคเก่งมากปรบมือหน่อยครับ เหตุผลที่ต้องมีการนำเสนอนะครับเหตุผลที่ง่ายที่สุดก็คืออันดับแรกถ้านำเสนอบ่อยๆเด็กกล้าแสดงออก นะครับเด็กกล้าใช้คำพูด นะครับกล้าพูดกล้าพูดในสิ่งที่ถูกเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันก็กลับมาเรื่องเหตุผลอีก นะครับเด็กกล้าที่จะอธิบาย ให้เขารู้ว่าให้เพื่อนเขารู้ว่าจะเข้าใจได้อย่างไรกับผลงานที่เขาแสดงนำเสนอออกไปพอหลังจากที่เราสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการอภิปรายหน้าห้องเรียบร้อยแล้วผมก็จะนำ ข้อสอบหรือแบบทดสอบที่ใช้เมื่อต้นชั่วโมงนะครับกลับมาเฉลย ซึ่งวิธีการนี้ทำให้เด็กตื่นเต้นมากขึ้นเพราะว่าเราเก็บเหมือนเก็บปัญหาเขาไว้นานเขาอยากจะรู้มากว่าสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยถูกผิดแค่ไหน
การระบายน้ำลงบนกระดาษก่อนแล้วจึงระบายสี
อันนี้ข้อไหน ข้อไหนครับ
E
เยี่ยมมากข้อ E คืออะไรเอ่ย
เปียกปนเปียก
อ่านี่ใช้ทั้งวันเลยวันนี้ ขั้นสุดท้ายนะครับนักเรียนได้นำผลงานไปแชร์ก็คือเอาไปนำเสนอต่อสังคมนะครับไม่ว่าจะด้วยกระบวนการเอาไป ติดโชว์ ตามบอร์ดหรือกระบวนการถ่ายภาพแล้วจะขึ้น Facebook เว็บไซต์อะไรต่างๆก็แล้วแต่สิ่งนี้มันเป็นกระบวนการที่ที่ที่ให้ความรู้กับทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะบางครั้งเวลาเราเอาภาพไปติดมีพี่มาถามว่าวาดยังไง สิ่งนี้สิ่งที่เกิดในใจเนี่ยถ้าถ้าสัมผัสได้นี่คือหัวใจของเด็กนี่พองโตไปครึ่งนึงแล้ว คือเขาน่าจะได้รับ แรงบันดาลใจได้สิ่งที่ดีกลับมาซึ่งจะทำให้ใจรักเสียงผลงานศิลปะเนี่ยดีขึ้นเยอะ
ก็ได้เห็นแล้วค่ะว่าอาจารย์ได้เปลี่ยนวัฒนธรรมจริงๆนะคะ และอาจารย์ก็นึกไม่ถึงเลยว่าเออวิชานี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ยังไง ไปเกี่ยวข้องกับตัวเลขอย่างไร ไปเกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลอย่างไรเนี่ย แล้วทำไมเด็กจะต้องมาตั้งคำถามเนี่ย อันเนี้ยน่าชื่นชมนะคะ อาจารย์ก็ได้สาธิตการสอนได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะคะ ก็คือในขั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นขั้นที่ก่อนที่จะเกิดการระบุคำถามอาจารย์ให้เด็กไปอ่านหนังสือ ร่วมกันอ่านหนังสือค้นคว้าด้วยตัวเอง จากนั้นครูก็มาทำแบบทดสอบ ซึ่งเป็นแบบแบบปรนัยและให้เด็กทำเน้นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่อาจารย์ท่านนี้กำลังจัดการเรียนการสอนแบบ Flip Classroom โดยไม่รู้ตัว เราเรียกห้องเรียนกลับด้านนะคะ อีกวิธีหนึ่งครูก็เสนอสิ่งเราเป็นภาพโปสเตอร์นะคะ เป็นภาพสีน้ำแล้วให้เด็กลองคาดคะเนคำตอบ ตอนนี้จะเห็นว่าเด็กเกิดการสงสัยว่ามันจะเริ่มวาดตรงไหน แล้วมันจะใช้เทคนิคอะไร ตัวนี้แหละเป็นคำถามของคำตอบที่ต้องการสอนนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยครูจะไม่เฉลยคำตอบให้เด็กลองคาดคะเนคำตอบ ในขั้นที่สองเป็นขั้นที่เป็นการแสวงหาความรู้โดยการที่ใช้หลักของ learning by doing เด็กอ่านหนังสือมาแล้ว เด็กก็พอจะมีพื้น แต่พื้นนั้นถูกต้อง พื้นความรู้ถูกต้องหรือไม่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ครูเนี่ยจะทำการให้เด็กลงมือวาดรูป แล้วก็น่าสนใจคือวาดรูปตามความสนใจของเด็กนะคะ เรียกว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเห็นว่าคุณครูก็จะมีการแนะนำเป็นระยะระยะครูกำลังทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้เด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง จนกระทั่งวาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มีการเลือกภาพเพื่อจะมานำเสนอ แล้วก็ตรงนี้กำลังเสริมสร้างในเรื่องของการประเมิน ในประเด็นของการที่เป็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยดิฉันก็อยากจะเพิ่มเติมว่าเราสามารถทำเพิ่มเติมได้อีกก็คือว่าการให้เด็กเนี่ยนะคะสามารถ สรุปความรู้ด้วยตนเองว่า วิธีการระบายสีน้ำแบบเปียกบนเปียกนะคะเปียกบนแห้งแห้งบนแห้งหรือการระบายสีน้ำบนพื้น ที่อยู่ในระดับต่างกันเช่นสี่สิบห้าองศาแปดสิบห้าองศาเนี่ยมันคืออะไร แล้วเมื่อเด็กเขียนผังมโนทัศน์ออกมาได้แล้วเนี่ยก็อาจจะนำภาพที่เป็นการระบายสีน้ำแบบต่างๆเข้ามาเข้ากับกลุ่มกับข้อความรู้ที่ได้ก็จะได้ผังมโนทัศน์หรือผังของความคิดที่ทำให้เด็กทั้งห้องได้เห็นในองค์ความรู้ที่ชัดเจนซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของการสื่อสารนะคะขั้นที่ห้าเป็นขั้นสุดท้ายเป็นขั้นตอบแทนสังคมวันนี้อาจารย์ได้นำภาพที่เด็กเรียนรู้แล้วเนี่ยมานำเสนอถือว่าเด็กสร้างผลงานไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะคะแต่เราอาจจะทำต่อยอดได้อีกนะคะก็คือเด็กอาจจะนำความรู้ที่บริบูรณ์สมบูรณ์ในวันนี้เนี่ยไปสร้างชิ้นงานใหม่นะคะเป็นชิ้นงานตามความสนใจแล้วเด็กอาจจะเลือกการสร้างงานศิลปะงานของการระบายสีน้ำด้วยเป็นวิวเป็นดอกไม้นะคะที่เด็กเนี่ยใช้ความรู้ในการตั้งชื่อนะคะนี่เป็นความงดงามที่รู้จักการใช้ภาษานะคะการใช้ตัวเลขเช่นในการที่กะสัดส่วนการให้น้ำหนักสีนี่เป็นต้นที่อาจารย์ได้นำเสนอไว้นี่ก็ชัดเจนและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชิ้นงานเหล่านี้เนี่ยเป็นชิ้นงานที่เรานำมาสะท้อนความคิดและงานนี้อาจต่อยอดได้อีกนะคะทำถึงทำโครงงานทำชิ้นงานที่เด็กสามารถที่จะได้ ในเรื่องของเทคนิคใหม่ๆเพราะฉะนั้นงานนี้ต่อยอดได้อีกนะคะ
เด็กสมัยใหม่ที่ต้องใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เพราะว่าผลงานศิลปะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาวาดอย่างเดียว เขาอาจจะสร้างสรรค์บนคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะสื่อต่างๆได้ ถ้าเขามีจินตนาการ แล้วเขาได้รับกระบวนการที่ถูกต้องไป ผมก็ขอฝากสิ่งนี้ไว้ด้วยครับ